สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกหอตะโกนนะครับ วันนี้พญาเย็นจะพาไปแอวเตียวขึ้นดอยขะม้อนะครับ บ่อน้ำทิพย์นะครับ เดี๋ยวไปพอบรรยากาศ ที่ดอยนะครับว่าจะงามขนาดไหนครับ หลังฝนตกตะคืนนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ยังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปพอกันเลยนะครับ ตอนนี้เวลา 6:44 นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเตียวขึ้นดอยขะม้อครับ 1,749 ขั้นนะครับ บันได วันนี้บรรยากาศเป็นใจครับ มืดอึมครึม ฝนกำลังมาตกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเตียวไปกันเลย มียักษ์เฝ้าทางขึ้นเลยครับ สองข้างทางครับ สองข้างบันได นะครับ แค่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวมาสัก200 เมตรครับ จะพา จุดชมวิวนะครับ ฐานเหล็กนะครับ ศาลาเหล็กนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาจุดชมวิวแรกนะครับ พระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธรูปนะครับ รูปยืนปางเปิดโลกสูงครับ 5 เมตร นี่ครับ ข้างบนครับ วิวเหมาะครับ หลังฝนตกวันนี้ แวะชมวิวหนึ่งแล้วก็ มาเจอนะครับเดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆครับ เจอศาลาแรกครับ หนทางเริ่มเป็น ขี้คู่ขี้ใครนะครับ <laughs> เริ่มเป็นงามขึ้นมาแล้ว ศาลาหนึ่งครับ ทานบารมี สาธุนะครับ นะครับเดี๋ยวต่อครับ เดี๋ยวขึ้นมา300 เมตรปะหมอกแล้วครับ <laughs> หลังฝนตกคืน นะครับขึ้นมาเรื่อยๆครับ หนทางบันไดขึ้นก็เริ่ม เขียวเหมาะครับ สองข้างทางก็จะมีนกเอื้องครับมาติดกับไม้เต็มเลยครับ ตั้งแต่ ลุ่มตัง เตียวขึ้นมาแล้วนะครับ มีหมอกครับหลังฝนตกตะคืน หมอกขนาด เอากี่ร้อยเมตรละศาลาสอง600 เมตร พระศาลาสอง <laughs> ศาลาสองครับ ศีลบารมี โอเคครับอดหมอกขนาด นะครับเตียวต่อ นี่นะครับ ศาลาสองหมอกนักกว่าตะกี้นะครับ หลังจาก ยังถ่ายรูปศาลาสองครับ เดี๋ยวต่อครับช่วงนี้จะเป็น หนทางจะงามแล้วนะครับสีเขียว เป็นขี้ไคลคู่ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวกันต่อนะครับ โปรดนำขยะของท่านปิกไปตัว เรามีสายไฟ ข้างกับบันไดเตียวขึ้นไปตัวนะครับ กำไปเลยมาได้นะครับระวังไฟดูดตัว เตียวมาเรื่อยๆครับ ยังมาปะศาลาสามนะครับ มี10ศาลานะครับ ผ่านไป2อยู่นะครับ ปะแล้วครับศาลาโอ้นี่มี2ศาลาครับ สองฝั่งเลย ซ้ายขวา ศาลา3 4ครับ ศาลา3เนกขมบารมี หลังคาบุแล้ว ศาลา4ปัญญาบารมีนะครับ 4ศาลาแล้วนะครับ เหลือแหม6นะครับ นี่ครับทางติดเตียวขึ้นมานะครับ เขียวเหมาะ วันนี้มี คนมาเตียวนักครับ บรรยากาศดีครับ ไปครับ เตียวขึ้นไปต่อเดี๋ยวอย่าบ่ถึงง่ายครับ เลยจากศาลา3 4มาแล้ว ทางบอกค่อยชันตะใดนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น หอยรถน่าจะเป็นรถออฟโรดนะครับ เป็นต่างอิฐ หินปูนทรายขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปทางป่านะครับ ช่วงนี้เป็น ทาง เรียบนะครับ พอมีขั้นไดครับ เลยจากกุ้งตะกี้ครับมาสักน้อย ก็จะปะสลาครับ แล้วก็สารครับ สองฝั่งสองข้างต่างครับ ไม่ไหวสกกรรมนะครับ ฝั่งซ้ายครับ จะเป็น ศาลเจ้าพ่อขุนรามครับ เจ้าพ่อลุงขุนรามครับดอยขะม้อครับ อีกครับ ข้างขวานะครับ จะเป็นศาลเจ้าพ่อสายฟ้านะครับ อันนี้ก็จะมาถึงศาลาห้าแล้วนะครับ วิริยะบารมีครับ นะครับ เตียวกันต่อ เจอหมอกหำรอบแล้วครับ หลังจากปะศาลาห้า <coughs> ได้กำเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาก็จะหันหลังคาแวบๆครับหลังคากู้ครับ น่าจะเป็น6-7นะครับ น่าจะจื่ออย่างนี้ เดี๋ยวไปพร้อมกันครับ <laughs> สักยาวเลยวันนี้
นี่นะ
นะครับมาแล้ว
เนี่ย200 เมตรอ่ะ
ศาลา6ครับขันติบารมี ศาลา7ครับสัจจะบารมี นะครับ และขั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปต่อครับ ช่วงนี้เท่าไหร่วะ200 เมตร200 เมตร <laughs> อย่างโหดครับ อันนี้เป็นศาลาที่พักปูนพักทรายครับ มันจะขนใจเชือกสลิงดึงขึ้นมาไว้นี่ครับ200 เมตรไปครับ นี่ครับโครงการขนบุญขึ้นดอยครับ วันนี้โชคดีครับ มีหมอกเหมาะขนาด ครับ เดี๋ยวไว้
แค่ของพี่เลย
<laughs>
ไปลงเฟซหาเลย ไปถึงลงเลยนะ
อันนี้ก็มันห้องศาลาเหมือนกันแล้วก็สองข้างนี่ ฮะ8 9แล้วไม่ใช่กะ เพราะว่าบูนนั้นมัน10ไง
มันมีอย่าง
เป๊กะ
89 89 89ที่คิดหรอ78
ตะกี้6 7
67เหรอ89เหรอเดี๋ยวว่าได้เต้นบนอ่ะ
แม่นเหรอ เอาครับแม่นศาลาอยู่นะครับ
ของพี่น้ำเอา19เนี่ยตัวมันตาเต้น
ศาลา8นะครับอธิษฐานบารมีนะครับ นึกว่า แปลงเหมือนประตูตั้งเข้าไปได้นะครับ นี่ก็ห้องศาลาเหมือนกันครับ นี่ครับตั้งติวขึ้นมาครับ ศาลา ข้างนี้น่าจะเป็นเก้านะครับ เมตตาบารมีครับ จุดนี้จะมี จุดชมวิวครับข้างนี้ครับ แต่วันนี้ผมหูมาหันเลยนะครับหมอกเต็มเลย เดี๋ยวเตียวขึ้นไปต่อเลยครับ ก็จะถึงตรงบนแหมตรงบนจะเป็นอย่างไรไม่รู้ครับหมอกถ้าจะนักอยู่ บนครับสองคนนำไปแล้ว นะครับวันนี้ยัง บรรยากาศหน้าหนาวเลยนะครับ ไอหมอกเต็มเลยนะครับ โอ้อิดขนาดครับ ยังเป็นช่วงๆ บรรยากาศนะครับ เริ่ม เห็นแสงสว่างครับ สุดแหวบันได <laughs> น่าจะถึงจุดหมายแล้วครับตะบน นั่นไง นี่ครับ บรรยากาศตังบน ศาลา10ถึงแล้วครับอุเบกขาบารมี นี่นะครับคุณคือผู้พิชิตยอดดอยขะม้อครับบันได 1,749 ขั้นครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลา 7:33 นะครับ ได้ถึงศาลา10นะครับบนยอดดอยนะครับ ไปกราบพระมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปพอวิวกันเลยครับ
เดี๋ยวผมเลยผม เดี๋ยวพี่มา เอาตักเดี๋ยวมันแม่จะเอาหมอกมาตกกับหันหลังก็ได้หมด
อันนี้ รอยพระบาทนะครับ
อากาก็ได้ขึ้นอย่างไรเลยเขาว่าก่อนเลย
นี่ก็น่าจะแม่นแหมห้อยอยู่
เรื่องหนึ่งสอง เอาที่หันหน้ามา จอดนี่นะ โอ้โห
นี่ครับบรรยากาศทางบนครับโอ้ มุมถ่ายรูปนะครับ ฝนตกพอดีครับ มาหันดงหันดอยสักอย่างครับ ฝนอ่อยมานะครับบรรยากาศข้างบน ใครขึ้นมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันจุดนี้นะครับ นี่ครับมีที่ให้ยืนถ่ายรูปนะครับ วิวข้างหลังจะเป็นดอยเมาะนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ บนวัดก็จะมี ศาลานะครับ แล้วก็อันนี้วิหารนะครับน่าจะวิหาร เดี๋ยวไปพอรอบๆเลยครับ บรรยากาศบนดอยขะม้อนะครับ หลังจากฝนตกไปตะกี้นะครับ ตะกี้ขาวบ่หันดอยสักอย่างครับวันนี้พลิกมาไทยให้ใหม่ครับ บรรยากาศโอ้เหมาะครับ ลมเย็นสบายครับ จากที่เตียวขึ้นมาร้อนๆนะครับมานั่งพักสักกำครับ เย็นเหมาะครับ เดี๋ยวไปเตียวพอรอบๆก่อนนะครับ
ไปยัง เต้ไปเลยเต้
เลยครับ วิวอ่างแม่ตีบนะครับ อ่างแม่ตีบนะครับ เตียวมาติ๊กติ๊ก โอ้ย อันนี้มีเจดีย์ด้วยนะครับ เจดีย์ ทางขวาก็มองครับ อ่างแม่ตีบ เดี๋ยวไปพอ บ่อน้ำทิพย์ครับ ห้ามสตรีเพศเข้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยเด็ดขาดนะครับ ป้อจายเข้าได้นะครับ กระเทยเข้าได้ กระเทยเป็นป้อจายอยู่นะครับ <laughs> แต่ถ้าแปลงเพศมาแล้วนี่ก็บ่ฮู้นะครับเลย เอาเป็นว่าป้อจายครับเข้าได้ <laughs> เดี๋ยวไปพอบรรยากาศทางในครับ มีแง้มประตูหน่อยครับ มีพญานาค ปกปักรักษาครับ นี่นะครับ มีเสียงน้ำหยดไหลหยดลงไปครับ มีมด พญานาค เดี๋ยวลอง เตียวลงไปพอสักหน่อยครับ แต่จะบ่ลงไปหมดนะครับ มีโอกาสครั้งหน้าครับ เตียวลงไปครับ อ๋อ ถึงแล้วนะครับ นึกว่าจะลงไปไกลครับ มีบันไดให้เรียบร้อยครับ น้ำนักขนาดนั้น นะครับ ตึงเนียงก่อน อ๋อนึกว่าเข้าแบบน้อยแผ่น <laughs> ยืนเป็นหนทางเลย งานอยู่ตรงไหนมา นี่ผมเห็นไม่รู้ นะครับเดี๋ยวเตียวขึ้นไปพอตางบนกัน นะครับนึกว่าจะอยู่ลึกนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วนะครับ บรรยากาศข้างบน มีปลาเตียว เอวรอบๆพอมีอย่างก่อน บนนี้ก็บ่มีอย่างแล้วครับ นี่เป็นตังหลังน้ำบ่อ มันมีหลวงปู่ทวดนะครับ วิวหน้านี้เหมาะขนาดนะครับเขียว เดี๋ยวไปที่หลวงปู่ทวดกันนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด หมดแล้วครับสุด มีตังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเตียวปีกลงไปละ อันนี้ก็จะเป็นวิหาร ภาคนึงครับฝั่ง นี่ครับ ถ้าบ่มีหมอกนี่น่าจะหันตั้งนิคมตั้งเชียงใหม่บ้างครับ นี่นะครับ ทางที่เตียวขึ้นมาครับ ระยะทางประมาณ โลกึ่งนะครับ ขึ้นมาถึงยอด ดอยขะม้อพอดีนะครับ นี่ครับ ประมาณโลกึ่งนะครับขึ้นมาครับลงไปแหมโลเกิงกันรวมก็เป็น3 โลพอดีนะครับ สำหรับวันนี้ พญาเย็นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะครับ ปลามาแอลนะครับครั้งแรก เป็นครั้งที่2ครับ ครั้งแรกมาตอนวันแม่นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่2ครับ คลิปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะเตียวลงไปแล้วนะครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ